เป็นตู้กระโถนถ้วยกระเบื้องเก่า ที่ท่านสะสมไว้เป็นกา น้ำชา เนี่ย
เรื่องนี้เป็นของเก่า ที่ขุดมา แตกหัก
ถ้วยลายคำ ที่เก่าที่สะสม อย่างเงี้ย
มีของเก่าแม่น
เป็นวัตถุ โบราณเก่าฮะ ที่สะสมที่เก็บรักษาไว้ นะที่ พัง
พิพิธภัณฑ์
เป็นผลิตภัณฑ์เก็บรักษา เนี่ย
ปืนใหญ่
นี่
สมัยอยุธยาทาง ปืนใหญ่
เป็นวัตถุเก่า เป็น หินแกะ ปืน ลูกปืนใหญ่
ขุดมาจากโบราณสถาน
เก็บรักษาไว้ เครื่องปั้นดินเผาหินแกะ โบราณ นี่
ไม่แต่เสียงนะ พระดินพระหิน
น่าจะเป็นหินหินทรายแกะแล้วก็ ดิน น่าจะเป็นหินทราย แกะเป็นเก่า
มาลอกไป
ชม
อยุธยา
อันนี้ก็สมัยสุโขทัยฮะ ชุดนี้สมัยสุโขทัย นี่ก็สมัยอยุธยา ก็สมัยอยุธยา นี่ มณฑปน่าเป็นมณฑปเก่าครับไหว้ ปิดไว้ไม่ให้คนขึ้น มณฑป
โอ้นก
นี่ก็จะเป็นเครื่องลายคาม สมัยเก่าฮะ ลายคามสมัยเก่าราชวงศ์ชิน นะตึกวันที่สองพันเนี่ย ศตวรรษที่สิบเก้า ตัวโบราณเก่าของเก่าแก่ที่ท่านสะสมไว้ แต่ละยุคแต่ละสมัย นี่ฮะ นี่ฮะ เครื่องของโบราณเก่ากลางน้ำชาเก่า นะ ดู สมัยเก่า โอ้ ของโบราณโบราณ ที่เก็บสะสมรักษาแต่ละยุคแต่ละสมัยที่วัด หลวงพ่อชินราชนะ มันนำจัดแสดง แห่งชาติ หลังใหม่ เครื่องทองเหลือง ครับตอนนี้เราก็ออกจาก วิหารพุทธศรีหิง ออกมาแล้วก็จะไปวิหารคดต่อฮะ ไปวิหารคดต่อ เนี่ย บริเวณทั่วไป เนี่ย วิหารคด ออกมาก็เป็นพระปางฮะ